ตอนแรกสองกว่า
ใช่ครับผมใช่
ใช่
เพราะเพราะมีชุดชุดสองร้อยห้าสิบบาทเอามาขายแล้วก็หมดแล้วก็เติมเติมอีกชุดหนึ่งเป็นชุดละสองร้อย
อืม เหลือแต่แบบนิ่มๆพอดีทานแล้วนะครับเนี่ย
เหลือหนึ่งสองสามสี่ลูกครับ
ทานรอบค่ำ
สุกนิ่มครับผมสุก
มันสุก
นิ่มครับผม กรอบนอกนุ่มในไม่มีแล้วครับผม สี่ของลูกค้าแปดร้อยยี่สิบครับ นี่จองแล้วครับเดี๋ยวไปส่งแม่ค้าครับผม อันนี้เนี่ยมีหมึกจองลูกนี้ครับลูกใหญ่
อันนี้สองลูกเห็นไหมนะ
มีหมึกจองพร้อมทานครับผม แปดร้อยยี่สิบ สุกสุกนิ่มครับนี่นี่นี่
เนี่ยครับเนื้อแบบเนี้ยครับ
เนื้อประมาณนี้เลยครับ
แบบนี้ครับ อ่าไม่ถ้าเละหมายทางร้านคือ อ่าทางร้านหมายถ้าเละคือเรามือแตะไปมันจะมีน้ำ
อันนี้อันนี้มันจะเหลือแต่นิ่มๆนะครับ
คือถ้าเป็นทุเรียน บางคนเข้าใจว่ากดนิ่มแล้วโอ๊ยเละเละ นี่ครับ เอาลูกค้าครับ ยังไม่ถึงวันที่หนึ่งเลยลูกค้า อ๋อนึกว่าจะเก่ง
<laughs>
อย่าเจ็ดเก้าครับผมวันนี้เจ็ดเก้าครับผมชุดชุดแปดเก้าหมดแล้วเดี๋ยวเจ็ดเก้าครับ ทีมบอกด้วยนะครับลูกค้าก็อยากเสี่ยงเหมือนกัน
เสียวมีดนะ มันจะทำเสียวเสียวมือมากอะมือตับตับตับเลยอะ โอ้โหสองชั้นเลยอะ
ก็ ก็เป็นถ้าเจ็ดเก้าก็จะมีเนื้อ ห่ามกรอบนอกนุ่มในถ้าเนื้อสุกเราก็จะขายอีกราคาหนึ่ง ใช่ครับ
มา
ผมเนี่ยเขาต้องมีมือจริงๆนะ
ถ้าเนื้อสุกเราจะขาย
โอ้นิ้วขาดเลย
นี่ไม่ใช่
มีดดีมากมีดขาด
ใช่
ใช่ใช่นิ้วขาดเลย ถ้าโดน
ทางร้านจะจะเน้นให้ขายหมด
ขาดนะ
เนี่ยพี่ถ้าเมื่อกี้มือผม
วันต่อวันครับ
นี่กว่านี้นิดนึงอะเรียบร้อยเลย
ถ้าเราเก็บไว้พรุ่งนี้มันก็จะ
น่า
มีดมันคมพี่
ยิ่งนิ่มขึ้น นะ เราขายเราขายให้หมดแล้วก็เติมของใหม่หมดทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย
มีมีครับ
เราจะไม่ไม่ไม่เก่งคืออันนี้คือแผนการตลาดของทางร้านครับผม เน้นขายหมด ได้ได้น้อยดีกว่าไม่ได้เลย อันนี้มีเจ้าของแล้วครับห้ามจับ นี่รอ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 รถมาส่ง
ฝั่งโน้นออเดอร์ ห้าลูก
ยายมาเติมนะ ยายมาเติมมันครบยี่สิบโลใช่ไหม
สี่
ได้ครับ
อย่างนี้ไม่มีส่วนลดแล้วนะดูเนี่ย
อันนี้นะครับสองลูกได้นะครับ สี่ลูกได้ ยี่สิบภูนะครับผม
ห่ออย่างเดียวหนูห่ออย่างเดียว
ส่งได้นะครับ ได้ใส่ใส่กล่องใส่ใช่ไหม
ใช่ใช่ ไม่กรอบหวานเอาได้นะเฉย
พรุ่งนี้มีครับผมมีมาลงทุกวันครับผม
อืม ถ้าลูกค้ามาไม่ทันวันนี้ก็พรุ่งนี้ก็
ราคาราคาต้องเปิดเปิดบิลวันต่อวันครับต้องเปิดก่อนว่าเขามาส่งแล้วราคาจะขึ้นหรือลงถ้าลงเราก็จะขายราคาหนึ่งถ้าขึ้นเราก็
มาเจอกันได้ครับ ที่เดิม
ไม่หมดเหรอ
จะขายราคา
แม่ปอกให้ไหม
ภูสุดท้ายแล้วครับเนี่ย
เหรอพูดสุดท้ายแล้วเหรอ
ใช่สองลูกอ่ะ
นี่ไงลูกนี้สวยๆเนี่ยหนู
ครับ
สาม
จองไม่เอาเหรอ มีใครยังไม่ได้
ครับผม ยังยังใช้อยู่ครับแต่แต่แต่น่าน่าจะเป็นเดือนเดือนหน้าครับผมที่ใช้ครับผมเพราะว่าใช่เพราะเราจะไลฟ์ไลฟ์สดขายทุเรียนเดือนหน้า
เรียบร้อย
ไหนใครยังไม่ได้เอ่ย
ครับผม
โอ้ เก็บนิ้วหายเลย
ครับเกือบแล้ว
ไม่เอาลูกไก่มาไม่หยิบลูกไก่ออกมา
มือสั่นเลยเมื่อกี้
ช่างหรือยัง
เจ็บนิ้วหาย
ช่างแล้วเนาะเท่าไหร่
เอ็มแปดร้อยสี่สิบบาทนี่ ร้านเปิดเที่ยงทุกวันนะครับผมปิดสี่ทุ่มนะครับผมถ้าหมดก่อนก็กลับก่อนนะครับ
จะดีขอบคุณนะครับมากครับ
เรียบร้อยเที่ยวนี้สองลูกนะครับเนี่ย
บอกมาใส่ห่ออย่างเดียวไว้ลูก
ถ้าสั่งก็ต้องโทรโทรสั่งวันต่อวันนะครับ
จังห่อ
สั่งไว้เลยไม่ได้ครับผมต้อง
อันนี้อันนี้กรอบด้วย
ครับผมเอาเลย
ไม่ไม่ผม
อันนี้อันนี้เป็น
อันนี้กรอบแข็ง
ครับผมเพราะว่า
แข็งครับแข็ง
สองสามสี่ลูกกรอบแข็งมีอันนี้ได้มีอันนี้สุกได้
ถ้าเกิดทุเรียนไม่เข้ามาให้ผมก่อนนะครับ
แต่ฝามันหายไปไหน
ใช่ โทรโทรมาตอนสิบโมงครับผมใช่ครับ
สวยจ้ะ
สวยครับเนี่ย อันนี้เป็นเนื้อสุกแล้วนะครับ
ของทานหวานอร่อย
ถ้าเกิดมัดจำไว้ถ้าเกิดผมไม่มีทุเรียนให้ลูกค้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเสียลูกค้า
เดี๋ยวเสียใจอีก <laughs> ใช่ใช่ครับ
หาเวลามาเร็วๆลูกค้าบ่ายโมงบ่ายสอง
พรุ่งพรุ่งนี้ถ้าถ้าจะเอาพรุ่งนี้เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ให้อ่าเอาเอาเอาแบบเนื้อห่างแข็งนะครับผม
นะ
ได้ได้ครับผมพรุ่งนี้รู้ผลสิบโมงครับผมโทรมาได้ครับโทรมาเพราะว่าผมเป็นคนคัดทุเรียนเอง นะครับผมจะรู้ว่ามีสุกเท่าไหร่มีมีหักมีแข็งมี แปดร้อยสี่สิบ ยังไง
จ้าเอาอีกตัวลูกไหม
แบบไหนบ้างครับ
น้ำยำก็มี จ้า ค่ะขอบคุณค่ะลูกค้า ลูกค้าจ้างหน่อยจ้า ลูกใหญ่เออลูกใหญ่
จองตอนนั้นได้เลยครับเบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่งสี่สี่ศูนย์สองสามหนึ่ง ถ้าเบอร์ศูนย์เก้าแปดสี่หกแปดผมถ่ายไลฟ์สด ถ้าผมโทรมาผมจะไม่ได้รับ
เป็นสุกพร้อมทาน
เบอร์ศูนย์แปดหนึ่งครับผม
ลูกแบบมันนี่
นี่ครับเนี่ย
เออเนื้อเดียวกันเลย
ถ่ายถ่ายรูปไม่ได้เลย อ่า ได้ครับผมถ้าเบอร์โทร
นะคะ
เรียบร้อยครับ
จะผมจะไลฟ์สดครับ
นี่เป็นสุก สุกหวานแล้ว
เก้าร้อยหกสิบบาท
จ้าจ้าบอกเลยเนาะ
มา สวยยันลูกสุดท้าย
ราคาต้องแจ้งถ้าทุเรียนเข้ามาผมจะเปิดซองดูครับผมว่า ราคาเท่าไหร่ เก้าร้อยหกสิบสี่สิบบาท
บางทีก็สองห้าบางทีก็สองแปดแล้วนะบอกลูกค้าด้วยมันไม่แน่นอน
ใช่ ราคาราคา
ขึ้นมีลง
ต้องเปิดซองดูก่อน
ราคาอาจมีปรับขึ้นปรับลงนะครับผม แล้วแต่ ทางสวนจะมาส่งราคาเท่าไหร่นะครับ ถ้าทางสวนมาน้อยเจ้อ้อมก็จะปรับลงนิดนึงนะครับ วันนี้ก็ถือว่าปรับลงนะครับเนี่ย ราคานี้นะครับ
สองลูกเหรอ
ใช่ครับ
ที่เขาช่างแล้วสี่เท่าไหร่เขียนไว้ป่ะ จบที่ไหนอยู่เหรอ
ช่างใหม่ก็ได้ลูกไม่เป็นไร
บางที ลูกค้าอาจจะมา มาค่ำนะ ถ้ามาค่ำมันก็จะเหลือน้อยแล้วนะครับทุเรียน ส่วนมากก็จะ เยอะ
ตอนพี่บ่าวมาเยอะไหม
ช่วง เยอะครับ เยอะมากเลยแหละ
เติมสองรอบเหรอ
จนจนเต็มอ่ะ
จริงเหรอพี่บ่าว อ่า
อันนี้หมดแล้วอ่ะครับ
คนซื้อดีเนาะพี่บ่าวเนาะ
แมนครับ คนกินเยอะนี่ ยังไม่ถึงหกโมงเลยครับเนี่ยนี่ห้าโมง ครึ่งนะครับ หมดแล้ว สุดปัง ใส่กล่องกันกระแทกสวยๆเลย เรียบร้อย
ลูกนี้หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ครับ เรียกรถ เริ่มมาบริษัทนี้แล้ว
กิโลหนึ่งโลแปดร้อยยี่สิบ
หนึ่งหนึ่งแปด เท่าไหร่ครับ
อันนี้แปดสองศูนย์
เป็นสองพันพอดีครับ
โอ้เลขสวยเลย
สองลูก เกลี้ยง
ครับ ครับ
มาเลยครับเหลือแต่สุกพร้อมทานนะครับ วันนี้
เป็นลูกเป็นแพ็คมีจ้าเอาหนูหนูแพ็คออกมาหน่อยเร็วนี่ลูกเป็นป้าป้า
เนื้อนิ่มนี่โทรมาใครใครรับ
ไม่เป็นไรเลือกใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรเลือกใหม่ก็ได้ บอกแล้วเนี่ยยัง
เอาเอาเป็นเนื้อเป็นลูกครับ
ผมจังหวะนะคนหลายคนหลาย
เป็นลูกกิโลกรัมสองร้อยเนื้อ
คนหลาย
เจ็ดสิบเก้าบาท
เอาเป็นลูกอะไรจะเอาลูก
อ่าเอาเป็นลูกเหลือสี่ลูกครับผมเลือกเลย
เป็นลูกเนี่ยครับหน้าร้านเลือกได้เลยครับผม
นิ่มนะ
ครับผมนิ่มครับผมลูกค้าแตะ
แกะออกมาถ้าแข็งก็ไม่ต้องเอาไปครับผม
ได้มีแต่สุกนะครับ
มากี่วันแล้ววันนี้ได้
แดงแมวไม่ของมันบอก
ตอบตอบแชทลูกค้าอยู่ครับ
สองร้อยห้าสิบ
พอดี พอดีเฮียให้เปิดแอปหาอันนี้ครับ ลูกค้าเยอะว่านะ
สี่ลูกครับเหลือสี่ลูกสุดท้ายที่เหลือแข็งทานไม่ได้
นั่นนี่คืองามจ้ะ
ถ้าเป็น
มีจะมี
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้นะ
แผนก
กำลังแกะ
รับหลังบ้านก็
เอาเยอะไหมจ๊ะ
เพียบนะครับ
เอาเยอะไหมครับ
ออเดอร์ก็ ทยอย
สองคู่สามคู่อะไรอย่างเงี้ย
เรียกรถเก๋ง
ทยอย
ลูกนี้สวย
ตอบเป็นบ้านๆไปนะครับถ้าตอบพร้อมกันก็เดี๋ยวลูกค้าน้อยใจ
นิ่มเปล่านิ่มพอดี
นิ่ม
เอาลูกนี้ลูกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว จองไว้นี่ก่อนนะจองไว้นี่
ใส่ใส่ แค่ใส่ แค่ใส่ถุงใส่หรือ
ได้หมดได้ เอาเป็นลูกแล้วแกะได้ไหม แกะให้ค่ะ
แจกให้ครับ
<laughs>
ไม่คิดค่าบริการ
แกะให้พี่
ใครบอกไม่แกะเนี่ยนะใครรับโทรศัพท์แล้วบอกไม่แกะ
เออเออ ครับ
ค่ะ
ที่รักแกให้ฟรีนะ
แกะแกะ
ขอบคุณค่ะ
แกะอยู่เออครับ
ขอบคุณเอฟ ซี จาก TikTok นะครับ
ครับผมเอฟ ซี เอฟ ซี มาจาก TikTok เลย
เอาเหรอ โอ้
ขอบขอบเห็นดูจากในตอตอแล้วต้องตามมาซื้อถึงหน้าร้านเลยเห็นไหมนะครับ
ตามมาเจอแล้วมาเจอมือปอกขั้นเทพเลยเหรอ
แม่ มือปอกครับใช่มือปอกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้าโอ้บอก มามาเดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆให้มา
มาเลยมาเลยเอาครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคน
ได้ได้ได้
เราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ